มันลูกชายยังไปซื้อเบียร์ให้มันอีกอยู่ หามือทกมือบ่ว่ะ อย่าได้ครับผู้สาวตั้งเรื่องเขาบอกนี่นะ
เอ่อบรรยากาศในงานปลงศพแม่ย่ามุ่ง บ้านท่าเรือเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต ที่ปราสาทบ้านท่าเรือ
เอาเงินห้าร้อยหมูน้อยดำโตเขาบอก
เจ้าดื่มดื่มแล้วเจ้าไปเยี่ยวทั้งง่ายไป
บ่ได้อวยหัวมาทางนี้ที่เลย
บ่มานะ
โอ้ยตั้งเทื่อมันอวยกลับหลังได้ แล่นแต่โคบหลายเทื่อ
คันน้ำมันแดงเหลือนะป้าหันเด้อ
โอ้ยขึ้นโหดแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
ร้อยปีกลับได้ร้อยแตกอื่นเต็มเลยหมอ อย่าเฮ็ดได้ปีขึ้นมาอีกมาสั่งโทษ มันเป็นจังไดวะ
มันพูดมาเดียวลง
นี่นี่นี่
ไหน
นี่ห้องว่าพี่ลูก
โอ้
แล้วจะมาตื้นตัวนี้เมื่อกี้
มันบ่ไหวสักใด
มันบ่แตกมันบ่แตกมันถึงเปียกก่อนมันเป็นน้ำมุกกี้อยากจูดนั่น ทั้งน้ำมันยังมุกกี้นี่เลย
น้อยน้อยน้อย
บังไม้บังไม้
มันบ่ไหม้จำบาด
บังไม้มา
บ่แตก
เป็นอันใดล่ะ
เป็นอะไรแหละ
บ่แตกบ่ใหม่
มีของถังบ่
บังไม้
อันเดียวมือนี่ถือว่าอันเดียว
โอ้ย
เบิ่งบังไม้อีกเด้อเป็นจังได
อันเดียว
โอ้ยบ่มีสกัวกระบองบีบกระบองบีบ
บอกเพื่อนบอกเพื่อน
บอกบอก
บ่สู้กับบ่
อยู่ว่านี่บ่อยู่มันอยู่เงิน
ไปใส่แบบโยกตามเวลาบ่ได้
วางหน้าตาตัวเอง
กระบอกกระมอด
มอด
มอดได้
แต่เนี่ยหมดบ่ถึง
มอด
แดงแดงเขาก็ใส่
เดี๋ยวนะ
บ่ทันบืด
บ่ทันฮอดเด้น้ำมันแดงตั้งอยู่เทิงเลย
โอ้น้ำมันแดงอยู่เทิงว้ายเข้าใกล้เข้าใกล้
ว่าจะจะไปเทไหน
เพราะว่าอมพูดใช่มันจังหนัก
หดเลยหดเลยหด
โหดแต่มันฮอดมือปากเลย
ว่าอมพูดใช่
แตก
เออกันโยนนะเออกันโยนนะคือ
อืมลุกแล้วบัดนี้
ออกโอ้ย
แล้วลุกแล้ว
บ่แล้วมันบืดมากกับหุ้มปากปึ๊บไปโลด
มันบ่ได้ลวกแต่มันบ่ได้ลวกแต่คนแขน
เอ้า ไอ้เจ้าเติมน้ำมันเนี่ยปั๊มน้ำโพตะกี้จังได๋เพิ่นว่า
วาน
เพ่เพ่เพ่มาเพ่
เงินแล้วเงินแล้ว
ว้าย
ไปแล้วขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้ว
เก็บแล้วเฮาเก็บแล้วโอ้ย
สู่สวรรค์แล้วเอ้า
เก็บขนมขนมหาขนมเด้อขนมขนม
วานเงิน
ขนมขนมขนม
อ้าว
เอาเก็บเอาของทานเลย
บ่ก็เสียอย่างว่าเอา
เออ แล้วเก็บแล้ว
นี่
<laughs>
เออ
เก็บเห็ด เก็บเห็ด เห็ดปวก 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 เห็ดปวกเกิด เห็นไหม เห็ดปวก ทีแรกเขาว่ามื้อนี้เขาจะออกนะ
อ่า โอเค